ครับ สวัสดีครับจาก Channel RL นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ สี่แยกแสงสี หาดใหญ่นะครับ ผมจะไปวงเวียนน้ำพุแต่ว่าหน้าหอนาฬิกา นี่ครับสี่แยกนี้ก็เลี้ยวขวานะครับ จะไปล้างรถคาร์แคร์อัตโนมัติ ราคาแค่ 100 บาทเท่านั้นเอง ประมาณ10 13ถึง14 นาทีเสร็จ นี่นะครับ ในเมืองหาดใหญ่ ชิวๆสำหรับขณะนี้เวลาประมาณสักบ่าย 2 นาฬิกานะครับ คนพลุกพล่านกันเยอะ ใจกลางเมือง นี่ครับหน้าหอนาฬิกา ห้องประชุมขนาดใหญ่ครับของเทศบาล นี่ครับ แต่ว่าเราไป ชิวๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมาก วันที่ 10ได้ข่าวว่ามีพายุจะมาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ที่หาดใหญ่ก็ยังโล่งอยู่ นี่เป็นวงเวียนน้ำพุนะครับ วิชุศิลป์เกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ ไฟฟ้าต่างๆ นี่วงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ เขาจะเอาไฟฟ้าลงดินหมดแล้วบริเวณนี้ ทั้งแถบ เอานะครับ นี่โรงแรมดั้งเดิมครับเพรซิเดนต์หาดใหญ่ อยู่คู่กับผีสิงจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ไม่เคยนอน <laughs> มาเป็นประมาณสัก 30-40 ปีได้มั้ง นี่แล้วก็ไปตรงออนะครับ ไปเลย อันนี้ทางเข้ามัสยิด มันจะเหมาะ เราก็ตรงไปนะครับ เลย สนามกลางกีฬานครหาดใหญ่ ก็อย่าลืมครับแวะเข้าซื้อ ข้าวเหนียวไก่ดั้งเดิมครับสองเจ้านี้นะดังนะ นี่สองเจ้านี้เพิ่งลง รอสักครู่นะครับ ตรงต่อไป ด้านขวาของผมก็จะเป็น สนามกีฬากลางกีฬานครหาดใหญ่นี่ครับ นี่ เราก็ไปต่อนะครับ อันนี้ก็โรงพยาบาล ศิครินทร์นะครับโรงพยาบาลเอกชน พอเลยเซเว่น อีกซอยจะมีลักษณะเป็น เกี่ยวกับ ชุดกีฬานะครับซอยนั้นก็เข้าไปได้เลยนะครับประมาณสัก50 เมตรก็ถึงที่ล้างอัดรถ ล้างคาร์แคร์อัตโนมัติ นี่เซเว่นซอยนี้นะครับไปอีกซอย ประมาณสัก นี่เซเว่นนะครับจำไว้เลย ก็พยายามมองด้านซ้าย นี่ครับซอยที่มี นี่ครับมีป้ายซอยที่มี ขายเสื้อผ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องนี่ฮะ กีฬา เสื้อผ้ากีฬานับนี่ครับล้างรถอัตโนมัติ15 นาที เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ50 เมตรก็ถึง 10 20 30 40 50ถึงแล้วนี่ครับ100 บาท เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง 17.30 นาฬิกา โอ้มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย เราไม่ต้องลงจากรถนะครับเราก็รอ standby ไว้ตรงนี้ ตอนนี้มีพี่ๆเขา มีการอัดฉีดอยู่ข้างในแป๊บเดียว อ๋อทำบัตรสมาชิกมันจะถูกว่ามันจะฟรี1 ครั้ง นะครับวิธีการล้างก็คือก็ล้างสีก่อนนะครับใช้ นี่ เราก็ไม่ต้องลงจากรถนะครับอยู่ที่ รถเลยอัตโนมัติ นี่ครับพี่เขาพยายามฉีดน้ำครับเอาดินเอา ให้มันนิ่มก่อนนะเดี๋ยวใช้เครื่องปั่น15 นาทีเองนะครับเดี๋ยวค่อยจับเวลาใหม่สำหรับผมนะครับนี่รถคันนั้นที่ต้องการ เรานั่งในรถเรามองเห็นว่าเราเขาทำยังไงบ้างนี่เรามองเห็นคนอื่น ก็มีอัตราการล้างข้างหน้าครับ อัตโนมัติทั่วไป100 บาทจักรยาน70 บาทดูดฝุ่น รถเก๋งคันละ60 บาทอเนกประสงค์80 บาท ก็มีโปรโมชั่นด้วย ล้างรถ5 ครั้งฟรี1 ครั้ง
มันมีไหมที่ข้อเซ็ต
นี่นะครับ ล้างหน้าล้างหลังล้าง
ก็คือว่าล้างใต้หลอดได้ตรง ล้างใต้ตรง เป็นปลาปลาตัวเตียงใจล้างใต้ตรง
ลงเริ่มไปลงโฟมนะลงโฟมโฟมนี้พอใส่ปั๊บมันจะทำให้ พวกคราบต่างๆนะจะลอยขึ้นมา ก็ทำบัตรสมาชิกเอาไว้นะครับนี่บัตรสมาชิกของ CAC Cleaning สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ก็5ครั้งฟรี1ครั้งนี่ ครั้งแค่100 บาทโอ้มีการ อัดไปแล้วนะครับนี่ลงโฟมแล้ว มองมันโฟกัส เอาไม่โฟกัสนู่นไปโฟกัสแล้วนู่น <laughs> ไปโฟกัสกระจกออกมา นี่เริ่มแล้ว ก็มีการถูเล็กน้อย ถือว่าเจ๋งนะครับแป๊บเดียวเสร็จ15 นาที พอจอดทั้งจ่ายเงินแล้วก็ยื่นบัตรสมาชิกก่อนนะครับแล้วเขาจะทำให้ มีอะไรบ้าง พอรอบคันก็มีการถูเล็กน้อย ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ใช่งานลิขสิทธิ์ พอเข้าไปข้างในจะมีการหมุนปั่นอย่างดีนะ อย่าลืมครับพับกระจกด้วยนี่กระจกที่อยู่นี่นะต้องพับด้วยเวลาเข้าไปข้างในเพราะว่าเดี๋ยวมันเครื่องปั่นนี่ปั่น โดนกระจกเสียหาย กระจกข้างนะครับ เอาล้างรถอัตโนมัตินะสามารถโทรมาจองได้เลยครับ 0931949865 เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 17.30 น.ก็มีเงื่อนไขด้วย บัตรนี้ไม่สามารถใช้แทนกันได้นะเขามีป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วฟิกเอาไว้นะ
อ๋อ
คันไหนคันนั้นนะครับ
เดี๋ยวมาเต้นกันได้
เดี๋ยวเอามาแทนกันได้ไม่ใช่นะคันไหนคันนั้นป้องกันอยู่แล้วนะ นี่ อยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะครับทางไปบิ๊กซีเนี่ยก่อนถึง ห่างจากโรงพยาบาล ราช สครินทร์อะศรีครินทร์ โรงพยาบาลศรีครินทร์นะ เราช่วยกันถูนะครับ ถูเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำ แล้วก็เข้าไปเครื่อง อัตโนมัติเลย ตอนเข้าไปอัตโนมัตินะครับ จะต้อง ปลดเกียร์ว่างเอาไว้ เดี๋ยวสายพานจะ รถดึงรถเข้าเราของเราเข้าไปข้างใน ถือว่าใช้ได้ ผ่าน ก็ลองไปทำดูนะครับ ต้องใช้ทุนก็มีออฟฟิศเล็กน้อย ออฟฟิศอยู่บริเวณนี้นะครับ ในการ บัญชีต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่อง ในข้างในเป็นเครื่องนะครับ ลองดูนะครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันครับ เวลา เข้าไปข้างใน พอเสร็จแล้วครับก็ไปจอดบริเวณนู้นนะครับ จะมีพี่ๆเขาช่วย เช็ด ถู ยาง แล้วก็ กวาดน้ำที่มัน ขังอยู่ก็ให้มันแห้งนะครับ ก็ถือว่า 13 ถึง 15 นาทีนะครับ ตามสโลแกนของเขาเลย ถือว่าใช้ได้ เอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เจ้าของเดินรถไปข้างหน้า ไปโดนที่สายพานนะฮะ แล้วก็ปลดเกียร์ว่างเอาไว้ เราก็ไปเสียบแทน โอ้ เครื่องปั่นกำลังปั่นอยู่นะครับ อ๋อ ไปฉีดข้างในเลยนะครับ เราก็เข้าไปข้างใน รอ standby นี่นะครับ คันนั้นก็ไปซะแล้วนะครับ สุดยอดเลย อ๋อ นะครับ มาดูครับ ของเราก็โดนปื๊ดๆอยู่นะ ก็จากนี้ถึงนู่นประมาณสัก 15 เมตรไม่ถึงนะครับ นี่ กวาดน้ำได้ไหม ไปแล้ว ดูนะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวที่กันน้ำวนอัตโนมัติด้วย
พอแล้วนะ เราจะถ่ายฝั่งโน้นไปแต่ละ ก็โอเคนะคันนู้นก็ไปข้างหน้าแล้วนะ โอ้โห มีการแบบสวิงซ้ายวิ่งขวานะ ถูหลังคาอยู่ ก็ถือใช้ได้ ของเราก็นี่ฉีดรอบคันนะครับ จะมีสายพานนะครับข้างหน้าข้างล่างจะพารถของเราเลื่อนไปข้างล่างเรื่อยๆนะ นี่ฮะสายพานนั้นนะครับ แล้วก็ปลดเกียร์ว่างไว้ ก็นับดูแล้วครับประมาณสัก 14-15 นาทีจะตามสโลแกนของเขา นี่นะครับฉีดไปนับละเอียดมาก สำหรับคนที่ต้องการ มีแฟนเพจด้วยนะแฟนเพจ CAC Clean Car นี่ครับ นี่นะครับข้อควรระมัดระวัง ฉีดโฟมแล้วนะ ปิดประตูทุกอย่างให้มันสนิทแล้วก็พับกระจกลงเสาอากาศด้วยปลดเบรกมือ ปลดเกียร์ว่าง ดับเครื่อง ด้วยนะครับโอ้โหนี่โฟมแล้วนะ โอ้ไม่ต้องดับเครื่องนะโทษที <coughs> ไม่ต้องดับเครื่องนะครับเมื่อกี้ผมมองไม่สนิท ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ นี่พี่เขากำลังถูอยู่นะครับถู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  ทั้งถูแล้วก็ไปถึงฝั่งนู้นก็ประมาณสัก แล้วมีการเช็ดด้วยภายใน 15 นาที ก็ถือว่าใช้เวลา เอาแล้วเมื่อกี้มันติดหรือยังตอน นี่นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องดับเครื่องนะครับคุณก็นั่งในรถตลอดเวลา ถึงไหนแล้วถูด้าน ถึงด้านหลังนะครับด้านบนเสร็จแล้ว เราก็ไหลเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับก็อย่าลืมก็มาสมัครได้นะครับเงื่อนไขนะบัตรไหนก็คันนั้นเลยห้าม ต้องพับนะพับกระจกด้วย เอาละพับแล้วนะฮะอย่าลืมเดี๋ยวเข้าไปข้างในต้องพับกระจกด้วยเพราะเดี๋ยวมีตัว ไอ้ตัวปั่นนะปั่นโดนแล้วเมจะหักอีก เอาแล้วครับ เดินหน้าแล้ว
พอ
เราก็ปลดเกียร์ว่างเลยนะครับ ปลดเกียร์ว่างไว้แล้วก็ ไม่ต้อง มันกำลังจะไปนะโอ้โหลากไปแล้ว ไม่ต้องเบรกไปอะไรนะเขาจัดการเอง ไม่ต้องเบรกไม่ต้อง เอาใช้เบรกมือขึ้นนะฮะไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรไปเรื่อยๆ โหดูนะ นี่ครับด้านข้างนะ ลองดูนะครับโอ้เสียวมากนะครับ มันจะขึ้นบนข้างบนเรื่อยๆนะ นี่ครับตัวนั้นก็หมุนอยู่ เขาจะฉีดน้ำตลอดเวลา24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยฉีดน้ำ โอ้ ห้ามแตะเบรกนะครับบริเวณนี้ ด้านหลังลงยัง ทุกมุมจะมีการฉีดน้ำตลอดเวลา ห้ามแตะเบรกนะครับ โอ้ตรงนี้มีลมด้วยนะดีสังเกตเลยสังเกตเลย ที่กระจก อย่าแตะเบรกอย่า แตะคันเร่ง มันจะมีจุดนั้นครับบอกให้ใส่เกียร์ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องนะ ให้ออกจากนี่ก่อนนี่นะครับห้ามแตะเบรกเนี่ยเครื่องจักรกำลังเป่าลมอยู่ ครับก็ เข้าเกียร์จุดนั้นนะครับ
ออกไปเร็วมองงาน
ดูนะพี่เข้ามาแล้วเอา จากการเรื่องเดียวก็จอดเช็ดก็ปกตินะครับ โอเค ครับพี่เขาพยายามที่เช็ดนะครับใช้ผ้านี้ราคา800ถึง1,000 บาทนะครับ มันเป็นผืนกว้างนะกวาดน้ำทีเดียวจบ <coughs> ดูดน้ำได้ดีมาก นี่ครับแป๊บเดียวหมดนะ
ไม่ได้นะ
ไม่พอ
เวลาที่ค่อยลงไม่ลง เขาไม่ลง
ก็มีการเช็ดล้อเช็ดอะไรด้วยนะครับที่เดียวจบ ก็ไม่ถึงนะประมาณ13 นาทีเสร็จนะ ถือว่าเทคโนโลยีนี้ไปไกลมาก ใช้คน 2-3 คนเองนะไอเนี่ย3 คนนะครับลูกน้อง3 คนลองดูนะ ถึงไหนละ นะพี่ก็เช็ดล้อ สี่ด้านแล้วก็เสร็จแล้วก็โอเคเลย ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณพัดด้วยนะก็อย่าลืมมาที่ ร้านคาร์แคร์อัตโนมัติ โอเคนะครับเสร็จแล้วแล้วก็ไปต่อ ซอยอะไรมาไม่ต้องซอย ก็อยู่ที่นิบัติ สงเคราะห์1ซอย19นะครับนี่ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ทุกคนพลัสด้วย อย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยขอบคุณครับ